ทอทหารอดทน ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ งองูใจกล้าทำไมงองูต้องใจกล้าด้วยเนาะสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนอักษรเบรลล์ที่มีจำนวนจุด 5 จุดนะครับ โดยอย่างที่เรารู้กันว่าอักษรเบรลล์จะมีทั้งหมด 6 จุดต่อช่องนะครับ แต่ถ้าเรามี 5 จุดเราจะเรียงเป็นตัวอักษรอะไรได้บ้าง ตัวแรกคือตัวนี้เลยครับทอทหารนะครับ สังเกตว่าจะไม่มีจุด1นะ ยอยักษ์ครับ สังเกตว่าจะไม่มีจุด2นะครับ งองู สังเกตว่าจะไม่มีจุด3นะครับ เท่านี้เราก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเราสามารถสร้างตัวอักษรได้ละแค่หน้าตาไม่เหมือนกัน ดังนั้นบทนี้ที่เราเรียนกันอยู่เราเลยให้ชื่อบทว่าทยงนะครับทยงอ ถ้าเราเขียนยอยักษ์กับงองูคือตัวที่2กับตัวที่3นี้ก็อ่านว่ายงใช่ไหมครับ ถ้าเราเห็นตัวที่1กับตัวที่3นี้เราก็อ่านว่าธง อย่างเช่นคำว่ากระทงเนาะอยากให้นำสระที่เราเคยเรียนก่อนหน้านี้มาใช้นะครับสระอาคือ1 6นะครับ อย่างนี้เราก็จะได้คำว่าทอสระอางออ่านว่าทางนะครับ ถ้าเราย้ายจุด2อันนี้เป็นจุด1ยออางออ่านว่ายาง ถ้าเราย้ายจุด2นี้มาเป็นจุด3ยออายอยายถ้าเราย้ายอย่างนี้ล่ะครับ อ่านยังไงเอ่ยงออายออ่านว่างาย เห็นไหมครับ แค่เรามีจุดอยู่ไม่กี่จุด เราก็สามารถสร้างคำได้มากมายเหลือเกินแล้ว อย่างที่ว่าอักษรเบรลล์ง่ายๆ ใครๆก็เรียนได้ สวัสดีครับ